วันนี้นะครับพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาแกล้งน้องสาวพี่นะครับพี่จะพูดตามน้องสาวพี่ทั้งวัน 24 ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้
พี่คิงขอไป
พี่คิงขอไป
อันนี้ให้ไปไหม
อันนี้ให้ไปไหม
โอเคไม่ไปแล้วก็ได้
โอเคหนูไม่ไปแล้วก็ได้ โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไฟแบงค์ชาวเลสซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดี ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนที่พี่เนี่ยคึกคักนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาแกล้งน้องสาวพี่นะครับพี่เนี่ยจะใช้คอนเทนต์เดิมนะครับที่พี่เนี่ยเคยแกล้งนัดไปนะครับก็คือพี่จะพูดตามน้องสาวพี่ทั้งวัน 24 ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้คือวันนี้ทุกคนพี่จะบอกก่อนเว้ยเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับนัดเนี่ยมันแกล้งอะไรผมรู้ไหมครับทุกคนมันเนี่ยเตรียมกับดิวนะครับแล้วเอาผู้ชายเนี่ยมานอนในห้องดิวนะครับถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับทุกคนคือช่องกากๆนะครับทุกคนช่องไอ้มีนงมีนัดอะไรนะครับคือช่องกากๆช่องแกล้งกากๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาให้ดิวเนี่ยหัวร้อนเลยนะครับทุกคนก็คือ เดี๋ยวรอดิวลงมานะครับแล้วผมเนี่ยก็จะเริ่มพูดตามไม่หรอกไปเคาะประตูเลยแบบกลัวส้นตีนเลยยืนถ่ายแบบกลัวส้นตีนอย่างนี้เลยแล้วก็พูดตามตลอด24 ชั่วโมงจนมันหัวร้อนนะครับทุกคน เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงกูบอกเลยแล้วก็ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะครับใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันตลอดเวลาด้วยนะครับเป็นไงช่องดีๆแบบผมเนี่ยผมก็ต้องบอกตลอดนะครับไม่ใช่แบบว่าจะไม่บอกอะไรเลยนะครับเหมือนช่องคนชนชื่อมีนัดนะครับไม่เป็นห่วงคนดูเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่ม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ยินเสียงดิวนะครับอยู่ในห้องเนี่ยเมื่อกี้มันบ่นว่าหิวข้าวนะครับแล้วผมเนี่ยจะไปเรียกมันเลยนะครับแล้วก็จะเริ่มพูดตามแผนเลยนะครับทุกคนปะ
Surprise, motherfucker.
ถ่ายคลิปอะไร ไม่ตอบ
อะไร
ไอ้เจ้ากะทิ
ไอ้เจ้ากะทิ
คนตามทำไม
เฮ้ยตามทำไม
พี่คิงดูดิ
ไอ้คิงดูดิ
ดิวสวยมากรู้แล้วว่า
ดิวสวยมาก
พี่คิงนี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ดิวมานี่เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
พี่คิงมันร้อนไฟสีส้มมันร้อน
ไอ้เจ้ากะทิ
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 งงงงงงง
ไอ้มันเปิดไม่ได้อ่ะ ดูดิพี่คิงมันพองดูมันพอง
ดิวดูมันพองดิวดูมันพอง เฮ้ย อยู่เหมือนกัน
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปอะไรโอ้
อย่า
อย่า
พี่คิง
พี่คิงเป็นอะไร
อุ้ย มันบอกไม่ได้เนี่ย พี่มากินข้าวหน่อยปะ
พี่คิงมาไปกินข้าวหน่อยปะ
ไปกินข้าวหน่อย
พาไปกินข้าวหน่อย
พี่จ๊อบถ่ายอะไรเนี่ย
พี่จ๊อบถ่ายอะไรเนี่ย
รู้ละ
รู้แล้ว
เพื่อ
เพื่อ
เนี่ยเพื่อ
เนี่ยเพื่อ
ถ่ายเพื่ออะไร
ถ่ายเพื่ออะไร กุญแจรถอยู่ไหน
กินข้าวก่อนนะ
กินข้าวก่อนนะ
พูดไปเลยหาพูดตามคนนั้นคนนี้ไปเลย
เออพูดตามไปคนนี้คนนี้ไปเลย
ไปเลย
ไปเลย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 
เจ้าความรัก
เออเจ้าความเฮีย
นี่แหละ
นี่แหละ
อย่า เก็บดีเก็บ
เก็บดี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 
เก็บดีชนตกอ่ะพี่จ๊อบ
เก็บดิ ไปด้วย
ชวนตั้งแต่แรกไม่ไป
เออชวนตั้งแต่แรกไม่ไป
พี่คิงขอไป
พี่คิงขอไป
อันนี้ให้ไปไหม
อันนี้ให้ไปไหม
ให้ไปไหม
ให้ไปไหม
โอเคได้โอเค ทำอะไรทำอะไรหนูนั่งเงียบละ
เออทำอะไรหนูก็นั่งเงียบเหมือนกัน
นั่งเงียบละ
นั่งเงียบละ
หล่อจังเลย
หล่อจังเลย
พี่ให้ดูมีแฟนได้นะ
ให้ดิวได้นะ
พี่คิงพอเหอะ พอเหอะ
พอเหอะ
ขอร้องพี่คิง
ขอร้องขอร้องพี่คิงขอร้องขอร้องจริงๆ
ขอร้อง
ขอร้อง
เป็นดิ พี่คิงนะพาไปกินข้าวหน่อยพาไปกินข้าวหน่อย
พาไปกินข้าวหน่อย พาไปกินข้าวหน่อย
ไม่เก็บเสื้อ
พี่คิงไปเก็บเสื้อดิ
ไม่เก็บอ่ะ
ไม่เก็บอ่ะ
เดี๋ยวมันอาบเดี๋ยวพี่นัท
เดี๋ยวมันอาบเดี๋ยวพี่นัทก็ใช้ดิวเก็บ
อย่า
อย่า
ไม่อยู่มันแน่ ดูดิ
ดูดิ
ดูดิดูดิดูดิทุกคนดูดิพี่เจ้าดูดิพี่เจ้าดูดิพี่เจ้าดูดิ
ทำไมดูดิดูดิดูดิ
ไม่รู้จะเก็บเลยอ่ะดูดิ
เออไม่รู้จะเก็บดูดิ
พี่คิงพอนะ
พี่คิงพอนะ
โอ้มันจะหงุดหงิด
มันจะหงุดหงิด
แล้วดูสภาพไม่เคยเก็บเข้าบ้าน
เออจริง
พี่นัทก็จะมาบ่นว่าดิวไม่เก็บให้
ใช่เดี๋ยวพี่นัทก็มาบ่นเนี่ยว่าดิวไม่เก็บให้
หิวก็หิวต้องมา
หิวก็หิวก็ต้องมานั่ง
เป็นไรวันนี้เนี่ย
พี่เอ้ยพี่กินเป็นอะไรวันนี้เนี่ย
อย่า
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 อย่าอย่าพี่คิง
อย่า
อย่าพี่อย่าขอ
อย่า
อย่าเดินตามอย่าเดินตามอย่าเดินตาม
ด้วย
พี่อยากพี่อยาก
เล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมดีกว่า
อย่า
อย่า
ไปนั่งที่อื่น
ไปนั่งที่อื่น พี่คิงไปพี่คิงไป
ไปกวนพี่นัทพี่นัทอยู่
ไปนัดไปนอนกวนไปนัดพี่คิงคุณไปนัดอยู่นั้นคุณนะ
โอ้โห พี่จ๊อบไม่ห้ามจริงๆเหรอ
พี่จะไม่ห้ามจริงๆเหรอ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆเป็นวันที่โคตรหงุดหงิดเลย
มากมาก เป็นวันที่โคตรหงุดหงิดเลย พี่เปียพี่หยกมาอยู่พี่ก็เป็นอีกคนเนาะ
พี่เปียกพี่หยกไม่อยู่ก็พี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะ
พี่คิงอย่านะ
พี่คิงอย่าเน่
อย่า
อย่า
โอ้ยเจ้าความรัก้
เอ ยเจ้าแม็ก
เป็นน่ารักจังเลย
ไอ้นั่นน่าจริงเลย
ไปเล่นเกมผีดีกว่า
ไอ้เล่นเกมผีดิเกิ
ที่จริงดูว่าดูไม่ได้อ้วนเลยนะ
ที่จริงดิวพี่ดิวไม่อ้วนอะไรเลยนะ
อืมใช่
ใช่ชัวร์
ดูรู้ไหมว่าดูเป็นคนที่น่ารักมาก
ดิวรู้แล้วดิวเป็นคนที่น่ารักมาก
ดูผอมมากๆอย่าพี่คิงอย่า
ดิวผอมมากๆอย่าพี่คิงอย่า
โอ้พี่เปียกพี่หยกไม่อยู่ก็ขอสงบหูสักวัน
โอ้พี่เปียกพี่หยกไม่อยู่ก็ไม่ขอสงบหู
เฮ้ย พี่คิง
เฮ้ยพี่คิง
อย่า
อย่า
เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
โอเคไม่พูดอะไรแล้ว
โอเคไม่พูดอะไรละ
แล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าไม่เหนื่อยก็พูดไป
ถ้าไม่เหนื่อยก็พูดไป
เออถ้าไม่เหนื่อยก็
โอเคถ้าไม่เหนื่อยก็พูดไป
พูดไปเลย
ถ้าพูดไปเลยชิว
พี่คิง
พี่คิง
ขออยู่เงียบเงียบ
ขออยู่เงียบๆ
พี่เปียกพี่หยกไม่อยู่นี่
พี่เปียกพี่หยกไม่อยู่เนี่ย
พี่คิงขอร้อง
แม่พี่คิง
ขอร้อง
ขอร้อง
เงียบๆได้ไหม
เงียบๆได้ไหม
โอ้เน็ตก็ช้า
โอ้เน็ตก็ช้าเนี่ย
โอเคหนูไม่เล่นละ
โอเคหนูไม่เล่นละ
งั้นพี่ก็
โอเคงั้นพี่ก็
จะพูดอะไรก็พูดไปเลยหนูจะไปกินข้าวแล้ว
จะพูดอะไรก็พูดไปเลย โอเคหนูจะไปกินข้าวแล้ว
ไปละ
ไปแล้ว
อย่าพูดอะไรก็นั่งพูด
จะพูดอะไรนั่งพูดเลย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 เชิญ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 ตามสบายตามสบาย
นั่งพูดไปเลยตามสบาย ตามสบายตามสบาย
ตามสบายตามสบายตามสบาย
พี่คิงอย่า
พี่คิงอย่า
อย่าพี่คิง
อย่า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 พี่คิง
มันเสียงดัง
มาเสียงดัง
โอ้
โอ้
เอาตัวแรงไปขับรถ
เอาตัวไหนไปขับรถดีกว่า
หนูจะไปกินข้าว
หนูจะไปกินข้าว
ถ้าไม่พาไปก็อย่า
ถ้าไม่พาไปก็อย่ากวน
พี่คิงอย่าโอ๊ย
พี่คิงอย่า โอ้ย
พี่จำห้ามสิทำไมไม่ห้ามเรา
โอ้ย ห้ามสิห้าม ไปด้วย
โอ้ พี่คิงขอร้อง มันจะหงุดหงิดหิวเข้าใจไหม
เราจะหงุดหงิดหิวเข้าใจไหม
อืด
อืด
พี่คิงออก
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 พี่คิงออกก่อน
พี่คิงออกก่อน
รถมันสูงหนูเอาไม่ได้นี่
รถมันสูงเนี่ย มันไม่ได้เนี่ย ไปเลย
ก็ลงก่อนให้หนูออกก่อน
ไม่ให้หนูออกก่อน
พี่คิงออก
พี่คิงออก
ลงพี่คิง
ลงพี่คิง
หนูหิว
หนูหิว
หิวจริงๆออกนี่มัน
หิวจริงๆ ออกเนี่ยมันออกไม่ได้
ออกไม่ได้จริงๆหนู
มันออกไม่ได้จริงๆเนี่ย
พี่คิงมันออกไม่ได้
เมื่อกี้มันออกไม่ได้
ลงจากรถก่อนได้ไหม
ลงจากรถก่อนได้ไหม
พี่คิง
พี่คิง
ลงมัน
ลง
หนวกหูชาวบ้านเขา
โอเคมันหนวกหูชาวบ้านเขา
ออก บ้ายละออก
ออก
ก่อนพี่คิงนะขอไปกินข้าวอันนี้ก็ถ่ายอยู่นั่นเลยจะให้มันเห็นทุกรูขุมขนเลยใช่ไหม
ไปก่อนพี่คิงนะออกไปกินข้าว จะไปที่ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละจะเห็นตรงนู้นคงคนเลยใช่ไหม
พี่คิงออก
พี่คิงออกพี่คิงออกนะ
นะ ออก
ออก
ก่อนแป๊บนึง
ก่อนแป๊บนึง
แป๊
แป๊บ
บเดียวพี่คิงออกดี
พี่คิงออกดิ
โอ้มันอายคนอื่นดูคนเขามอง
โอ้มันอายคนอื่นเนี่ยมันดูรอบๆดิ
โอเคหนูไม่ไปแล้วก็ได้
โอเคหนูไม่ไปแล้วก็ได้
สั่งแก๊ปก็ได้
ฝั่งอาแกบอกก็ได้
พี่คิงอย่าโอ้พี่โจ๊ก
พี่คิงอย่า โบพี่จ๊อบ
หยุด
หยุด
แล้วอยู่ตรงนั้นไปแหละ
แล้วอยู่ตรงนั้นไปแหละ
จะพูดอะไรก็พูดไปเลย พูดตามที่นะพี่จ๊อบพูดหาจะเล่นไป
หัวร้อนหัวร้อน โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับถ้าดิวเนี่ยมันออกมาจากบ้านนะครับถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายให้ดูเพิ่มเติมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ